เรานี่ได้ชีวิตจริงๆนี่เนาะแต่เนาะ
เพลงเพราะเนาะ
ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ชื่นใจมากเลย
โอ้โหชื่นใจมากเลยนะ
แล้วใครอยู่บ้านอ่ะ
เจ๊จุกไงจ๊ะ
โอ้โหดีเลิศเลยพี่สาวเรา
อืม
จะสวดให้ทุกคนเลย พี่สาวของเราไม่ใช่ พระสงฆ์สั่งหมดเลย
น้าเดินไปซื้อไอศกรีมกับหนูไหม
โอ้โหไม่ไปแล้วนะ
เดินไปด้วยกัน
ไม่ไปเจ๊ไม่เดินไปนะ
ไม่ไปเหรอ งั้นซ้อนมอเตอร์ไซค์หนูไปไหม
ไม่หรอก น่าเกลียดเจ๊จะก็มองเห็นนี่
อ๋อเหรอ
ชีวิตบ้านเราเป็นยังไงพารู้เรื่องหมดเลยพ่อ
อุ้ยซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่น่าเกลียดหรอกนะ
คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่งนะ เป็นความคนที่ไม่เคยเห็นนะพ่อแม่เราว่าพระพูดให้ฟังหมด รัตนาเป็นคนดีนะไปวัดสวดกันอย่างเงี้ยผมรู้เรื่องหมด ใครเป็นยังไงผมรู้เรื่องหมดเลย
แต่สถานที่เลี้ยงหมูอะเหรอจ๊ะ
จิตใจยังไงเขาพูดสันนิษฐานกันหมดเลย เขารู้เรื่องหมด พระยินดีมากเลย เห็นเราอย่างนี้กวักมือเรียก
หรอ
รัตนาหอเลนะเป็นน้อง ของเธอที่ดีงามและเป็นลูกพ่อแม่ที่งดงาม
นะป่ะไปกินไอศกรีมกับหนูดีกว่าป่ะ
ไปกินที่ไหน
เดี๋ยวพาไปกินร้านแถวเนี้ย
อุ้ยเดินไปไม่
เดินไปนิดเดียวป่ะ
เดินไปเนาะเกรงใจ
เกรงใจอะไร
ใครอยู่บนบ้านน่ะ
เจ๊จุกไง
โอ้ยเกรงใจเจ๊เขา
เกรงใจทำไม
ให้เขาพักผ่อน
เราเดินไปแป๊บเดียวเอง
ซื้อมากินที่นี่น่ะนะ
อ๋อซื้อมากินที่นี่ใช่ไหม
เออจะได้คุยกับเธอ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูซื้อ
เธอยินดีกับเจ๊อย่างนี้เจ๊จะสวดให้เธอ
รักหนูไหม
รักสิ
อ๋อเนาะ
ยินดีจิตใจงดงามอย่างนี้
เดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้น้าเพิ่มอีกเอาไหม
ดีมากเลย
อืม
ชีวิตจริงเจ๊เป็นคนดีพระสงฆ์กวักมือเรียกเลยประจำเลย
อืม
เนี่ยเพลงเพราะนี่
เพราะเพราะใช่ไหม
ใครอยู่บ้านอ่ะ
เจ๊จุกจ้ะ
โอ้ดีมากเลย ดีเลิศเลยคนก็ได้ยินเสียงก็ ไหว้กันเป็นประจำเลย
น้าชอบกินผลไม้อะไรอะจ๊ะ
มีอะไรบ้างล่ะน้อง
มีแตงโมสับปะรดแอปเปิ้ลเอาอะไรดี
อะไรก็ได้ซื้อมาเหรอเธอ
ได้หมดเลยเนาะ
เธอยินดีกับเจ๊อย่างเงี้ยเจ๊จะสวดให้
อืม
ถูกวันที่หนึ่งนะ
รักกันเลยเนาะเรารักกันเนาะ
พารู้เรื่อง
อืม
นี่เพลงเพราะนะ
เพราะจ้ะน้าร้องได้ไหมเพลงเนี้ย
เธอฟังเถอะ
โอเค
เจ๊ยินดีกับเธอมากเลยไปวัดพระสงฆ์ก็กวักมือเรียกเราประจำเลย รัตนาชนอวยพรให้เธอกันประจำนะ
น้าหิวอะไรไหมตอนเนี้ย
เธอจะซื้ออะไรมาล่ะ
เอาขนมอะไรดี
ฮะมีอะไรขายเจ๊ไม่รู้เรื่องเลย
ขนมอะไรดี อ๋อเหรอ
แล้วใครอยู่บนบ้านน่ะ
เจ๊จุกจ้ะ
โอ้ยเจ๊คนเดียวเหรอ
ใช่คน
แล้วน้องน้องกันล่ะ
เขาไปทำงานกันหมดจ้ะ
โอ้จ้ะจ้ะ เนี่ย
น้าเป็นพยาบาลใช่ไหม
พระอวยพรเจ๊เยอะ
น้าไปทำงานไหมไปหนูพาไป
โอ้ยทำไมไป
ไม่ไปเหรอทำไมอ่ะ
เราเป็นน้องพี่โนดที่เขายินดีเราเสมอเลย
อืม เป็น
นี่เพลงเพราะ
อ๋อโอเคเพลงเพราะเลย
อืมนี่แหละเปิดเพลงให้เราฟัง พี่ที่ไปซื้อขนมมาทานนั่งทานกับเจ๊
ได้ได้ได้เอาเยอะๆเลยเนาะ
จะยินดีเธอมากเลย จะสวดให้พระอวยพรอย่างเต็มที่ร่ำรวยด้วย
อืม น้าให้หนูไปซื้อคนเดียวเหรอน้านั่งรอตรงนี้ได้ไหมล่ะ
ได้จ้ะจ้ะเจ๊เป็นรัตนาหอเลน้องพี่สาวพี่ชายที่งดงามเลย
อืม
ไปวัดเป็นประจำคนเขากวักมือเรียกกันหมดเลย
เอาขนมแล้วเอาน้ำด้วยไหมน้ำหวานไหมหรือยังไง
เออจ้ะเธอซื้อมานะเจ๊จะยินดีเธอมากจะสวดให้เธออย่างงดงาม
โอเค น้ารักหนูไหม
รักสิ
อืม
ยินดีกับเจ๊เสมออย่างเงี้ย
หนูดูแลน้าดีไหม
อืมดี
เนาะ
ดูรู้ เพลงเพราะ
เพลงเพราะจ้ะ
ใครอยู่บ้านอ่ะ
เจ๊จุกจ้ะ
เออแล้วน้องๆก็ไปทำงานกันนะ
ใช่จ้ะ
เย็นเนี่ยก่อนจะกลับกันนะ
ใช่ใช่
เนี่ยเจ๊ยินดีกับเธอมาก
ตอนนี้เรารักกันเนาะ
เออ
กลางวันรักกันเนาะ
เจ๊ จะยินดีกับเธอตลอด
จ้า